ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้น
พี่ดีใจเหลือเกิน ที่วันนี้เราอยู่ด้วยกัน ใต้มือนาคคือหัวใจของพี่
สติจะรักษาผู้ครองไว้ จำไว้ สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริงนะโยม
พี่ไม่รู้จริงๆหรือ แม่นาคของพี่ตายแล้ว
อีพิมพ์มึงมายุ่งกับผัวกูทำไม พี่อย่าไปจากฉันอีกเลยนะจ๊ะ
พี่มีหน้ากับไอ้แดง พี่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
พี่มาก ยังไงข้าก็จะกลับไปอยู่กับพี่มากของข้าให้ได้ เอ็งเป็นใคร ทำไมมายุ่งกับข้า เลิกยุ่งกับครอบครัวกูซะ ไม่อย่างนั้น มึงจะมีอันเป็นไป พี่มากจ๋า